สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียขายดีบน eBay Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ อ่า ชะโงกดูมีเสียงนินจาทำอะไรไม่รู้นะฮะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วเรามีเครื่องมือครับผม เดี๋ยววันสองวันนี้ผมจะอัปเดตวิธีใช้เครื่องมือหาสินค้าร้อยโซพันโซให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่างเครื่องมือตัวนี้นะครับ เราก็จะมีลิงก์ที่กดปุ๊บเจออะไรก็แล้วแต่ที่ทั้งคนไทยหรือฝรั่งขายได้จริงๆบน eBay เลยครับผม อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม สินค้าตัวนี้นะครับ ขายได้ที่ หนึ่งร้อย เหรียญ ค่าส่งนี้จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะ ช่วงนี้โควิด คนขายคนนี้เขาก็เก็บค่าส่ง ห้าสิบ เหรียญ แต่ก็มีคนซื้อและคนขายเป็นคนไทยด้วยนะครับ ก็คือตุ๊กตาหมี โอ้โห ขายโหดมากนะ ขายก็ สามพัน แล้วส่งอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กำไรแน่นอน เพราะมันเป็นยูทด้วยมือสองนะครับ แทนที่จะไปขายถูกๆเมืองไทยแล้วมาขายฝรั่งนะครับ เบ็ดเสร็จรวมขายส่งนี่เกือบจัดไป ห้าพัน เลยนะฮะ สี่พัน ไปปลายนะครับผม อ่ะ เพื่อนๆครับ ยุคนี้นะฮะ ใครๆก็ต้องหางานเสริมนะครับ คุณทำงานประจำอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ นี่เพื่อนคนนี้ อย่างคนนี้ทำไม่ถึงปีนะ ภาพนี้นะ เขาคุยกับผมเนี่ยทำไม่ถึงปี คุณอยากมียอดขายเป็นแสนอย่างนี้ไหม กำไรหลายหมื่นบาท หรือกำไรบางคนทำสองปีนี้เป็นแสนบาทต่อเดือน หนึ่งฮะ ข้อแรก วิเคราะห์หาสินค้าที่ขายได้จริงบน eBay ก่อน ข้อสอง วิเคราะห์ keyword ครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีเทคนิคเพิ่ม ถ้าเกิดคุณได้เทคนิคร้อยโซพันโซเพิ่มก็จะดีมาก อันนี้แล้วแต่ใครจะคิดนะครับ ผมก็มีของผมเอง ส่วนหลายๆคนอาจจะมีของตัวเองก็ได้นะครับ สาม ขยันลงครับ ลง eBay วันละหนึ่งชิ้นก่อน ฝึกให้เก่ง เก่งขึ้นหาสินค้าแล้วลงวันละสองชิ้น สามชิ้น บางอย่างสต็อกบ้าง บางอย่างไม่ต้องสต็อกก็ได้ ตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน บอกเลยว่าดีกว่าทำดีกว่าคนทำงานประจำกินเงินเดือนแน่นอนนะครับ อนาคตจะรุ่งโรจน์สดใสครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยแน่ คุณไปดูราคาสินค้าใน Shopee ช่วงนี้เลยนะฮะ ไม่รู้เอากำไรจากไหนกันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ขายเอามันกันนะครับ อ่ะนะ อยากได้อยากรวยก็วิเคราะห์ขยันลงขายบน eBay ด้วยนะครับ เพื่อนๆเชียร์อยู่นะครับ ตอนนี้ eBay กลับมาส่งของได้แล้วนะครับ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ และมีโปรโมชั่นเพียบนะ วันนี้ลง eBay จับมือทำแถมเครื่องมือ สาม เดือนนะครับ หรือถ้าเรียนควบ eBay Amazon แถมเครื่องมือ สิบ เดือน พร้อมลดราคาค่าเรียนอีก สองพัน บาทด้วย หรือถ้าเกิดไม่ลดแถม สิบสี่ เดือน หรือถ้าเพื่อนๆแบบจัดเต็มเลยวัดใจเลย แชร์เครื่องมือปีนึงเลย ตอนนี้หน้าเว็บเขียน สอง แต่ลับหลังในคลิปนะฮะ ผมบวกอีก สอง แถมเครื่องมือไปเลยอีก สี่ ปีเป็นเบ็ดเสร็จ เครื่องมือ eBay คุณเอาไปใช้เลยวิเคราะห์หาสินค้าขายดีเนี่ย ห้า ปี ตั้งใจทำปี สอง ปีนี้โคตรคืนทุนเลยนะฮะ ถ้ามันเริ่มขายได้แล้วนะครับ อ่ะ สนใจเรียนกับ oatonline ได้นะฮะ ก็ติดต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ คลิกเข้ามาที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ จะเด้งมาคุยกับเราทาง ไลน์ Official Account เลยนะครับผม เป็นการคุยส่วนตัวไม่มีใครเห็นนะครับ ไม่ต้องกลัว แอดเองก็ได้ครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าครับ ตามด้วย oatonline ครับ เบอร์ติดต่อเราครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ เพียงเพื่อนๆกด Subscribe ช่อง oatonline แล้วก็จะให้ดีมากกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้นะครับ อ่ะ เรามาดูหลังบ้านนะครับ อัปเดตกันหน่อยนะครับผม หลังบ้านนะฮะ สตูดิโอ YouTube นะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้ วันนี้ เมื่อเช้าเราเช็ค หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบสาม นะครับ สวยงามมากเลย ระยะเวลาเดียวกัน <laughs> ไม่คนระยะเวลากัน ก็ยัง หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบสาม แต่ก็นะ เมื่อคืนแอดมา Subscribe กัน ห้า หก เจ็ด คนนี้ถือว่าปลื้มมาก ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามา และคนเก่าๆที่ยังติดตามนะครับ และช่วงนี้ทำให้ยอดวิวสูงขึ้น ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าคลิปไหนเนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูที่ มากขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผม แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นด้วยนะ ผมฝากด้วยนะครับ เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram ที วี โอ๊ตออนไลน์ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ จบคลิปนี้แล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ